พี่คะ พี่แน่ใจจริงๆนะ ว่าวันนี้พี่มาถูกที่นะ นั่นนะสิเจ้านาย ถูกที่หรือเปล่าเนี่ย ถูกที่รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคน ถ้าไม่เชื่อก็ตามพี่ซีมาเลย วันนี้เราจะไปท่องมิติลี้ลับกัน เออหนูกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ สถานที่แห่งนี้เนี่ย มันมีความน่ารักกุ้งกิ้งมากๆเลยนะ แล้วดูสิ เราสามารถที่จะแปลงร่างเป็นสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยนะ รู้สึกว่าจะเป็นตัวการ์ตูนที่ทุกคนรู้จักด้วยนะ เออ น่ารักจังเลย ว่าแต่เจ้านายจะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรอะ่ะ วันนี้ฉันไม่ขอเปลี่ยนเป็นตัวอะไรเลยนะเหมียว ฉันขอพาทุกคนมาทัวร์ละกัน วันนี้เราจะสนุกสนานพาเพลินข้ามมิติไปด้วยกันนะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster นะคะและตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox นั่นเองจ้ะ ซึ่งใน map นี้นะคะก็เป็นตัวการ์ตูนในเรื่องของสตีเวนนั่นเอง ใครรู้จักบ้างเอ่ย ถ้าเกิดว่าไม่รู้จักนะคะก็สามารถมาดูได้ในตอนนี้เลย
สวัสดีครับทุกคน นั่นคือแม่ของผม แม่ของผมจะตัวสีม่วง
เฮ้ยใครเป็นแม่ของเธอน่ะ พี่คะ เราไปเที่ยวกันเถอะ
เนี่ยพวกเธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ฉันมายืนเฉยๆอะนะ
อ้าวเพื่อนไหนบอกว่าจะมายืนเป็นเพื่อนฉันไง
ฉันก็ยืนอยู่กับเธอไงล่ะเพื่อน โอ้โห ด้านบนนี้มีที่นอนด้วยนะคะ แล้วก็มีทีวีตั้งอยู่ค่ะ มา เราจะไปทะลุมิติกันแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นพี่ซีขอสำรวจด้านในบ้านนี้ก่อน อ๋อ ตรงโซนนี้นะคะ ก็เป็นห้องอาบน้ำนั่นเองค่ะ
แม่เจ้าใครให้พวกเธอเข้ามาในนี้เนี่ย ฉันต้องการจะทำธุระออกไปเดี๋ยวนี้นะ
เอ่อขอโทษนะ
เฮ้นี่เธอทำอะไรนะนี่ห้องน้ำพวกเรานะ อ้าวว่าแต่เธอเข้ามาได้ไงเนี่ย ฉันจะเข้าก่อน อ่าฉันก็ปวดนี่นา
โอ้ย คนเข้าห้องน้ำเพียบเลยนะคะ นี่นะคะ เรากำลังจะไปท่องมิติกันค่ะ ด้านหน้านี้นะคะ เป็นประตูวาร์ป แต่ว่าพี่ซีสงสัยนะคะ ประตูสีม่วงนี่คืออะไร เดี๋ยวเราไปสำรวจพื้นที่ด้วยกันเลยแล้วกันนะคะ นี่นะ เราสามารถที่จะเลือกได้ค่ะ ลองกดเข้าไปเลย วู้ฮู้ ไปโผล่ที่ไหน ไปดูกันเลยจ้า ประตูเปิด โอ้โห ดูดีสวยงามมาก อุ้ยมีลูกไฟเต็มไปหมดเลยนะคะ เหมือนอยู่ในงานคริสต์มาสเลยทีเดียวเชียวค่ะ แสงพวกนี้นะคะทำให้รู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลยอะดูดิ เหมือนหิ่งห้อยเหมือนกันนะ อุ้ยเหมียว ตัวฉันเรืองแสงได้ด้วยอะ
เออเจ้านายเรืองแสงได้ อย่างนี้เจ้านายก็สังเคราะห์แสงเป็นสีพวกนี้นะสิ
ใครบอกกันละเหมียว สีพวกนี้เนี่ยมันมีมาตั้งแต่แรกแล้ว โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะ ห้องแรกเนี่ย ต่อไปไปดูห้องอื่นกันเลยดีกว่า เอ๋ นี่มันที่ไหนกันนะ
พี่คะรอหนูด้วยค่ะ
นี่นะคะ เราจะไปห้องถัดไปกันค่ะ แวบ นี่โผล่มาอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ โอ้โห อันนี้นะคะ มีแร่ธาตุอะไรเพียบเลยอ่ะ น่าจะเป็นเพชรหรือเปล่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีอะไรลอยขึ้นด้านบนด้วยนะคะ เป็นฟองอากาศค่ะ พี่คะที่นี่มันสวยแบบแปลกๆนั่นนะสิพามาทำอะไรที่นี่เนี่ยแต่ว่ามันก็พิศวงนี่เหมือนกันนะเนี่ยนี่ฉันจะกลายร่างเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่านะเหมียวซังเออไม่หรอกไม่หรอกวันนี้เรามาดูพื้นที่ในตัวการ์ตูนเรื่องนี้อะนะโอ้โหด้านหน้านั้นมีอะไรคล้ายๆปะการังด้วยอะไหนตรงไหนเหมียว มองไปก็ขนลุกเหมือนกันนะเนี่ยเออมันมีอะไรเกาะเต็มไปหมดเลยอะเน่แมวซังฉันคิดอะไรออกแล้วล่ะคิดอะไรอะเราเอาเพชรพวกนี้ไปขายเถอะนะรับรองเลยว่ารวยแล้วก็ซื้อปลาทูได้เป็นเข่งๆเลยล่ะเออญาติแมวไม่ดีนะการขโมยเป็นสิ่งไม่ดีมันไม่ใช่ของเราแม่แต่ว่ามันมีเพียบเลยนะเนี่ยมันน่าจะขุดได้สักสองสามอันนะเนี่ยไม่เอานะญาติแมวไม่เอาพี่คะมาดูตรงนี้แล้วค่ะมีอะไรหรือคะตรงนี้มีเพชรเต็มไปหมดเลยเอานะไม่เอาซังไม่มีใครรู้หรอกมีแค่เราสองคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ถึงไม่มีใครรู้แต่ตัวเรารู้นะการขโมยเป็นสิ่งไม่ดีแม่เธอนี่เป็นแมวคุณธรรมจริงๆเลยนะเนี่ยข้อยกนิ้วให้เลยนะเนี่ยเออใช่แล้วล่ะการทำความดีทำให้เราสบายใจนะถ้าเกิดว่าทำชั่วเราก็ต้องรู้สึกผิดสิดังนั้นแล้วอ่ะการทำชั่วเป็นสิ่งไม่ดีนะญาติแมวแม่คำคมจริงๆเลยนะเนี่ยแมวคุณธรรมแห่งปีญาติแมวล้อเราปะเนี่ยไม่ได้ล้อใครล้อกันแล้วอย่าล้อนะคนดีอ่ะทำความดีไม่ต้องอายหรอกนั้นสินะแม่ทำไมเราถึงเป็นแมวที่คิดชั่วอย่างเงี้ยเนี่ยขอบคุณนะเหมียวซังที่ช่วยเตือนสตินะอืมญาติแมวจะกลับตัวกลับใจเป็นแมวที่ดีอะนะใช่แล้วใช่แล้วโอ้โหดูด้านหน้านั้นสิน่าจะเป็นพระอาทิตย์นะโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะเหมียวที่นี่มันมีกี่ห้องกันเนี่ยแต่ละห้องเนี่ยสวยงามมากๆเลยอะถ้าในชีวิตจริงมีห้องแบบนี้นะรับรองเลยว่าฉันจะไปเที่ยวทุกวันเลยอะเจ้านายบนโลกนี้มันไม่มีห้องแบบนี้หรอกถ้าเจ้านายจะไปเที่ยวห้องแบบนี้เจ้านายต้องไปนอกโลกนะแม่ไม่เอาซังห้องแบบนี้มันก็มีในชีวิตจริงนะถ้าเกิดว่าเรา built-in นะเข้าใจเปล่า built-in นะหรือว่าสร้างห้องขึ้นมาเองอะรับรองมนุษย์สมัยนี้เก่งจะตายไปไม่ว่าจะเป็นห้องแบบไหนก็สามารถสร้างได้ทั้งนั้นแหละจริงเหรอแม่ไม่เอาซังนี่อยู่ในกะลาปะเนี่ยสมัยนี้มนุษย์เขาเก่งจะตายนะญาติแมวรู้ได้ไงอะก็บ้านเจ้านายของญาติแมวอะสร้างบ้านยังสวยเลยอะนะอืมทำไมบ้านเหมียวถึงเป็นบ้านธรรมดาแม่การตกแต่งมันก็แล้วแต่คนชอบสิบ้านของเหมียวซังอะเจ้านายเขาอาจจะชอบแบบนั้นก็ได้อะนะนั้นสินะไปกันเถอะไปกันเถอะไว้เหมียวจะสร้างบ้านของเหมียวเองสักวันเหมียวจะสร้างบ้านที่เป็นรูปร่างปลาทูเลยอะไรกันเหมียวซังปลาทูมันเป็นอาหารจะเอามาเป็นที่อยู่ได้ไงเล่าโอ้ทำไมอะแม่รสนิยมแปลกๆเอาจะไปเที่ยวไหนต่อเนี่ยเอ๊ะที่นี่มันห้องชมพูเออเราออกมาที่บ้านเหมือนเดิมแล้วเอ๊ะเหมียวนั่นมาโมนนี่นา หวัสดีครับทุกคนมาทำอะไรที่นี่เนี่ย อย่าบอกนะว่ามาสำรวจห้องในอวกาศนะที่นี่มันสวยงามมากๆเลยนะครับ ลองไปดูที่ใหม่ๆตรงแท่นนั้นสิครับ รับรองเลยว่าสุดยอดอลังการเวอร์วัง
นี่เหนอเหนอรีบไปเลยจ้ะ เดี๋ยวที่นี่จะปิดแล้วนะ
จริงเหรอคะ งั้นขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอาละเหมียว เราจะมาดูสถานที่ต่อไปกัน อุ๊ย ตอนนี้เราอยู่บนมือยักษ์อะเหมียว
เออ นี่มันเป็นสลักหินมือนี่นะโอ้ดูวังเวงยังไงก็ไม่รู้ รีบไปจากตรงนี้เถอะ เหมียวกลัวนะ ถ้าเกิดว่าหินก้อนนี้มันมีชีวิตขึ้นมา มันอาจจะตะปบเราได้นะ
นั่นสินะ ฉันก็รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะที่อยู่บนนี้อะไปที่อื่นดีกว่า อุ๊ย ที่นี่มีหิ่งห้อยด้วยอะเหมียว สวยมากๆเลย ดูแสงพวกนี้สิ
เออเหมียวชอบเหมียวชอบ
เหมียวอย่าเผลอกินหิ่งห้อยเข้าไปนะ
เออสวยจังเลย หิ่งห้อยมีแสงสว่างวับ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 เลยอะถ้าเห็นไกลๆเหมียวนึกว่าเป็นกระสือ
ใจเย็นเหมียว กระสือกับหิ่งห้อยเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะ
เอออันนั้นมีอะไรอะในนั้นมีอะไร
เดี๋ยวฉันจะพาเธอเข้าไปดูแล้วกันนะ เอ๋ตรงนี้เข้าไม่ได้น่ะ เราต้องเข้าไปฝั่งนี้
เอ๊ะ ว่าแต่ญาติแมวหายไปไหนแล้วอะ
ใครจะไปรู้กันละเหมียว บางทีการวาร์ปมาเนี่ย อาจจะทำให้เราหลงทางกันก็ได้อะนะ อุ๊ย ตรงนี้มีแก้วน้ำด้วย แสดงว่าต้องมีคนเคยมาที่นี่แน่ๆเลยอะแต่ตอนนี้ไม่มีใครสักคนเลยอะนะ
เออ มีแต่เจ้านายกับเหมียว เอ๊ะ ข้างหน้ามีบ่อน้ำด้วย
อุ๊ย บ่อน้ำลึกพอสมควรเลยอะเหมียว เราแช่น้ำเล่นที่นี่กันสักพักก่อนดีกว่า
เออไม่เอาเดี๋ยวเป็นหวัด รีบไปตรงอื่นดีกว่า เออ ว่าแต่จับหิ่งห้อยไปเก็บได้ไหม
อย่านะเหมียว ถ้าเราเก็บกิ่งห้อยไปอะบางทีมันอาจจะตายคามือเธอก็ได้นะ
อืมนั่นสินะ ลาก่อนนะหิ่งห้อยสุดสวย แล้วเจอกันใหม่นะ
เราไปดูแมปต่อไปกันดีกว่านะ อุ๊ย เราโผล่มาที่ไหนแล้วเนี่ยโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นแท่นหอประชุมอะไรสักอย่างนะคะ ใครที่เคยชมการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยอาจจะรู้ดีเลยนะ ดูสิ สวยงามมากๆเลยนะคะ พี่ซีรู้สึกว่าเป็นแท่นอะไรสักอย่างแล้วก็น่าจะเป็นสภาอวกาศหรือเปล่านะ อันนี้เป็นแผนที่ของจักรวาลตรงที่ยืนอยู่เป็นศูนย์กลางค่ะ โอ้โห สวยงามมากๆเลย คนคิดนี่เขาก็เก่งเหมือนกันนะคะเนี่ย อ่ะ เรามาที่ห้องต่อไปแล้ว เอ๋ อันนี้เป็นห้องควบคุมยานหรือเปล่านะ
เจ้านาย น่าจะใช่นะ ดูสิ มีเก้าอี้เต็มเลย แต่ไม่มีคนสักคนนะ
มีคนอยู่นะเหมียว
ไหนอะ
ก็ฉันไง แล้วก็มีแมวอยู่ด้วย
อันไหนแมวอะ
ก็เธอไง
โอ้เจ้านายเล่นมุกอะไรเนี่ย
อุ้ยเรามาอีกห้องหนึ่งแล้วเหมียว ห้องนี้รู้สึกว่าจะมีแผงควบคุมที่ใหญ่กว่าด้วยนะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะโอ้เก้าอี้ใหญ่จังเลยเหมียวนั่งไม่ได้
วิเหมียวจอทะลุได้ด้วยอ่ะ
เอออะไรอ่ะ
รู้สึกมันจะวาร์ปได้นะโอ้ยเก้าอี้ใหญ่มากๆเลยคนที่นั่งตรงนี้เนี่ยจะต้องก้นใหญ่มากๆเลยอะนะ
เออนั่นสินะตัวเขาน่าจะสูงประมาณพันเมตร
โอ้ยเหมียวอย่างนั้นน่ะที่นี่ก็ต้องเป็นที่ของยักษ์สินะ
นั่นนะสิอุ้ยด้านล่างนี้มีอะไรด้วยแต่ว่าการลงมาข้างล่างเนี่ยคนสูงประมาณพันเมตรอะลงมาไม่ได้หรอก
หรือว่าเราจะเข้าใจผิดบางทีเขาน่าจะสูงประมาณหนึ่งร้อยเซนติเมตร
เออไม่รู้เหมือนกันแต่เหมียวไม่อยากเจอคนคนนี้หรอกถ้าเจอเขาต้องแปลงร่างของพวกเรากลายเป็นเอเลี่ยนแน่ๆเลย
นั่นน่ะสินะบางทีที่นี่อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็ได้นะเหมียวเรารีบไปจากที่นี่ดีกว่าดูจากแท่นพวกนี้แล้วเนี่ยน่าจะเป็นการควบคุมอะไรสักอย่างหรือว่าจะมีการทดลองที่ซ่อนอยู่อ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันน่ะเริ่มรู้สึกขนลุกแล้ว
เราไปตรงอื่นกันดีกว่านะดูสิทางขึ้นมันแคบขนาดนี้แต่เก้าอี้ใหญ่ขนาดนี้เฮ้ยไม่อยากจะคิดเลยว่าคนสร้างที่นี่เนี่ยจะเป็นยังไงนะไปที่อื่นกันต่อเลย
อาเด๋เรามาโผล่ที่ไหนอะ
รู้สึกว่าที่นี่จะเป็นทะเลทรายอะนะเหมียวเฮ้ยรู้สึกร้อนยังไงก็ไม่รู้อะ
เจ้านายเหมียวหิวน้ำอะ
อะไรกันเหมียวทำไมเธอหิวน้ำได้ไวขนาดนี้ล่ะเธอยังไม่ได้เดินไปไหนเลยนะ
เออเหมียวหิวน้ำที่นี่มันร้อนเกินไปแล้วอะเราจะต้องอดตายในทะเลทรายแห่งนี้แน่ๆเลย
เหมียวฉันว่าเราไม่อดตายเพราะว่าขาดน้ำหรอกนะ เธอดูด้านหน้าสิ มีคนถูกขังเพียบเลยอะ
เฮ้อที่นี่มันที่ขังนักโทษแน่ๆเลย
มันทำให้ฉันรู้สึก ว่าฉัน คือผู้ดูแลที่นี่เลยนะดูสายตาพวกนั้นสิ
เออตัวอะไรมีสีตา
ที่รู้ๆคงไม่ใช่คนหรอกนะ
เอออยู่ไม่ได้แล้วไปกันเถอะไปกันเถอะ
นั่นสินะเหมียวอยู่ไม่ได้แล้วล่ะรีบสลายหายต่อยจากที่นี่ดีกว่านะ
เจ้านายมาที่ไหนเนี่ยน่ากลัวเกินไปแล้ว
เราขึ้นไปด้านบนแล้วกันนะเหมียวเผื่อจะมีอะไรที่ดีกว่านี้นะเฮ้ยถ้าฉันออกจากที่นี่ไม่ได้รับรองเราจะต้องตายที่ทะเลทรายแห่งนี้แน่ๆเลยอะ
ร้อนกว่าเดิมอีกขึ้นมาแล้วมีกระบองเพชรด้วย
นี่มันกระบองเพชรยักษ์นะเหมียว เราจะต้องติดอยู่ที่นี่ตลอดกาลแน่ๆเลยอะ
เออไม่เอานะเหมียวไม่อยากตาย
ใจเย็นเหมียวเรายังไม่ตายถ้าเกิดว่าเราไม่หยุดพูดเราอาจจะตายก็ได้นะไปแมปอื่นดีกว่าแมปนี้มันร้อนเกินไปอะนะ
เอ๊ะนี่ที่ไหนเนี่ย
รู้สึกว่าที่นี่ จะไม่ร้อนแต่ว่าทำไมมันถึงได้มืดตึ๊บอย่างนี้อะ
ที่นี่ดูน่ากลัวกว่าเมื่อกี้นี้อีกนะแต่ว่าที่นี่มีอะไรสักอย่างที่คล้ายกับที่เมื่อกี้
อะไรที่ว่าคล้ายอะเหมียว
ก็ดูจรวดอันนั้นสิ แบบว่ามันเออมันมีรูเต็มไปหมดเหมียวขนลุก
เหมียวอย่าไปมองมันสิ ที่นี่มันมีอะไรนะฉันเองก็อยากจะรู้นะเนี่ย แต่อีกใจนึงอะก็แอบกลัวเล็กน้อยอะแต่ยังไงซะเรามาที่นี่แล้วเราก็ต้องสำรวจใช่ไหมล่ะเหมียว
เอ๋มีหลุมด้วย
อุ้ยลองลงไปดีกว่าอุ้ยหลุมลึกมากเลยอะ
ลงไปจะขึ้นได้ไหมอะ
ไม่รู้รู้แต่ว่าลงไปเลยละกัน อุ้ยข้างล่างนี้ มีอะไรบางอย่างนะคะอุ้ยสวยงามมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วอะสวยจังเลยดูเหมือนว่ามันจะเป็นรูปร่างของใบไม้แล้วมันก็มีเส้นใยอะไรบางอย่างมีปุ่มด้วย
แต่ปุ่มกดไม่ได้อะเหมียว
อืมทำไมอะ
ฉันจะไปรู้ได้ไงเล่าฉันว่าที่นี่มันน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้อะดูดิ มีรากลุงลังไปหมดเลยอะนะ
เออเหมียวว่าเรารีบกลับดีกว่านะที่นี่มันใกล้ปิดแล้วหรือเปล่าทำไมมันมืดๆแบบนี้อะ
นั่นสินะเรารีบกลับไปที่จุดเริ่มต้นดีกว่าเฮ้ยมันก็สวยนะแต่ก็หลอนยังไงก็ไม่รู้อะ
เป็นไงบ้างคะสนุกหรือเปล่าเอ่ยที่นี่ใกล้ปิดแล้วยังไงก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ
โอ้โหที่นี่เนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะน้องๆคนไหนอยากจะมาเล่นแบบนี้ก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะวันนี้พี่ซีกับเหมียวซังนะคะต้องขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนรักนะจุ๊บจุ๊บ
เออลาก่อนนะวันนี้เหมียวจะไปท่องอวกาศแล้ว
ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องกันด้วยนะคะภาพนี้นะคะมีน้องกันพี่ซีแล้วก็เหมียวซังน่ารักมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยจ้ะใครอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook เลยขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ก็ก็ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้และอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ
เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะจะได้เป็นเพื่อนกันไงกดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะเอเอเอดูคลิปนี้หรือยังสนุกนะจะบอกให้อย่าลืมแชร์คลิปให้เหมียวนะ